สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็จะมารายงานผลการแข่งขันคู่ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติแคนาดา ในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ โดยผลปรากฏว่าทีมชาติแคนาดานะคะ สามารถเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมในวันนี้กันสักหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเปิดมาเซตแรกเนี่ยทีมไทยเรารุกหนักเลยนะคะ รุกแคนาดาอย่างหนักเลย ต้องบอกว่าเกมเนี่ยโต้กันไปโต้กันมาสนุกมากมันมาก ผลัดกันได้ผลัดกันตามนะคะ ต้องบอกว่าเซตแรกเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลย แต่พอมาช่วงปลายเซตค่ะ เราเสียเองเยอะมาก และที่สำคัญนะคะ โค้ชก็พยายามเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมาเล่นหน้าสาม แต่เราก็ดันทำเสียในจังหวะสำคัญสำคัญค่ะ อันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เกมนั้นพลิกและเปลี่ยนไป ทำให้แคนาดานั้นได้เปรียบในช่วงท้ายเซตที่หนึ่ง และสุดท้ายแคนาดาก็เอาชนะไปได้ค่ะ พอมาเซตที่สองนะคะ ก็ต้องบอกว่าสาวไทยของเราพยายามรวมพลังกันสู้ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าเซตที่สองเนี่ยสาวไทยเนี่ยเล่นแบบกดดันตัวเองมากๆนะคะ ก็เลยทำให้เล่นออกมาไม่สนุก เล่นออกมาไม่เป็นธรรมชาติ บวกกับการที่เรานั้นนำเข้ามาในเซตแรกแต่โดนเขาปาดเอาชนะไป ก็เลยทำให้นักกีฬาเนี่ยค่อนข้างเกร็งแล้วก็เล่นไม่เป็นธรรมชาติ และที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะ แคนาดาใช้บอลเร็วเยอะมากค่ะ เหมือนแคนาดาจะรู้แล้วนะคะว่าถ้าเล่นกับทีมไทยต้องเล่นด้วยแบบไหน สุดท้ายนะคะเขาก็ใช้บอลเร็วของเขาเอาชนะเราไปได้อีกในเซตที่สอง บวกกับเซตที่สองเนี่ยเราเปิดบอลไม่ค่อยได้เลยค่ะ ที่สำคัญบล็อกก็ไม่ได้ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้แต้มมันค่อนข้างห่างนิดนึงนะคะในเซตที่สอง พอมาเซตที่สามค่ะ ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีกันมากๆเลยนะคะ เซตที่สามมีผลัดกันนำผลัดกันตามค่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ทีมชาติไทยของเราก็รวมพลังกันนะคะ เอาชนะไปได้ในเซตที่สามอย่างน่าเหลือเชื่อเลยค่ะ เพราะตอนแรกนะคะ แอดเองก็ถอดใจแล้ว นึกว่าวันนี้จะแพ้แคนาดา ศูนย์ต่อสาม เซตซะแล้วค่ะ เซตที่สามนี่ก็ต้องขอชื่นชมเลยนะคะ โมเมธนชา แล้วก็นุกนิกนะคะ ที่ลงมาช่วยเปลี่ยนเกม และคนที่สำคัญอีกคนหนึ่งก็คือ น้องยูฟ่าดนพรนั่นเองค่ะ ลงมาเสิร์ฟเอสให้กับทีมชาติไทยในช่วงจังหวะท้ายเซตที่สาม จนทำให้ไทยเนี่ยสามารถปิดเซตที่สามไปได้ค่ะ พอมาในเซตที่สี่นะคะ ต้องบอกว่าสถานการณ์ไม่เป็นใจให้กับสาวไทยเลยค่ะ เซตที่สี่กลับไปเป็นเหมือนเซตที่สองเลยนะคะ ทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมดเลย จนทำให้แคนาดาได้เซตที่สี่ไปนะคะ ต้องยอมรับว่าวันนี้นะคะ แคนาดามาดีจริงๆเลยค่ะ เขาใช้บอลเร็วนะคะ เล่นงานทีมชาติไทยอย่างอยู่หมัดเลยค่ะ ก็ต้องขอชื่นชมแคนาดาด้วยนะคะ ที่ทำการบ้านมาดีมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เรามีสถิติชนะเขามากกว่าแพ้เขานะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เหมือนแคนาดาจะเร่งสถิตินั้นมาชนะเรามากกว่าแล้วล่ะค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างสำหรับแมตช์การแข่งขันในวันนี้ ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติแคนาดา ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ มิฉะนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ